ครับสวัสดีครับต่อไปเป็นการพิมพ์ slipเงินเดือนนะครับ เข้าไปที่เงินเดือนนะครับ ลงมาที่รายงานภายในดับเบิลคลิก ไปที่พิมพ์ใบแจ้งยอดเงินเดือน slipเงินเดือนแบบ2นะครับดับเบิลคลิก จะได้ใบแจ้งยอดเงินเดือนมาแบบ2นะครับ เราจะมาเปลี่ยนยอดเงินเดือนประจำปีเป็น 02201 015นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ สั่งปริ้นด้านจอภาพเลยนะครับ โปรแกรมก็จะ คำนวณ slipเงินเดือนให้นะครับ มี3ใบนะครับ คนแรกนาย สาวสุขใจเก่งมากนะครับ คนที่สองงานดีจริงแน่นอน คนที่สามนางสาวงานจริงดีพร้อมนะครับ ถ้ารับตอนรับเงินนี้ต้องเซ็นรับเงินนะครับ แปลว่าได้รับเงินแล้ว กด F10 เพื่อบันทึก กลับมาก็จะมีใบแจ้งยอดที่เราไม่พิมพ์ต่อนะครับ เป็นว่าโอเคนะครับ แคนเซิลออกนะครับ ขอบคุณครับ